สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามจากไลน์แอดของเยลโล่ครับอาจารย์เจี๊ยบ เขาถามอย่างนี้ครับ เขาถามว่าสอบถามอาจารย์มานพค่ะ คือจริงๆแล้วอาจารย์เจี๊ยบตอบนะครับผมไม่ได้ตอบ บริษัทจ่ายเงินเกษียณให้พนักงานจำนวน5ล้านบาทอายุ65ปีบริษัทต้องหักภาษีในจ่ายหรือไม่คะ นี่ถามนะอาจารย์เจี๊ยบก็บอกว่าต้องหักครับโดยอาจารย์เจี๊ยบนี่อ้างข้อหารือเลยนะ
ค่ะ
กค 0706/8986 เป็นเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายกรณีผู้มีเงินได้ครบเกษียณอายุงาน
ค่ะ
นะเขาก็จะมีการอธิบายเลยนะครับแต่ว่าผมจะขอสรุปย่อๆมาเขาบอกงี้ครับในวิจัยบอกว่ากรณีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายสำหรับเงินได้พึงประเมิน40วงเล็บ1และวงเล็บ2
ค่ะ
40วงเล็บ1คืออะไร
เงินเดือนค่าจ้างค่ะ
2ล่ะ
2เงินได้เนื่องจากหน้าที่ตำแหน่งงานค่ะ
เขาบอกว่าต้องคำนวณหักตามวิธีการตามมาตรา50วงเล็บ1แห่งประมวลรัษฎากรโดยให้คูณเงินได้พึงประเมินที่จ่ายด้วยจำนวนคราวที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้จำนวนเงินเสมือนว่าได้จ่ายทั้งปีเสมอไม่ว่าผู้มีเงินได้จะเกษียณอายุระหว่างปีหรือไม่ก็ตามกรณีหน่วยงานจ่ายเงินเดือนเป็นรายเดือนการคำนวณหักภาษีให้จ่ายสำหรับผู้เกษียณอายุผู้ปฏิบัติงานต้องคูณด้วยจำนวนคราวที่ต้องจ่ายคือ12เสมอเพื่อให้ได้จำนวนเงินเสมือนหนึ่งว่าได้จ่ายทั้งปีโดยไม่คำนึงว่าผู้เกษียณอายุผู้ปฏิบัติงานจะทำงานเต็มปีหรือไม่ก็ตามใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ค่ะอาจารย์
ต้องใช่นะอ่านตามข้อหารือแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
สรุปก็คือถามว่าต้องหักหน้าที่จ่ายไหม
หักค่ะ